สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Glycogen นะครับผมหรือว่าแป้งหรือว่ากลูโคสหรือว่าน้ำตาลอะไรพวกนั้นนะครับผมที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่ามันมีทำหน้าที่ในการ กล้ามเนื้อต้องเอาไปเก็บนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าสมมุติว่าคุณแบบว่าขาดไปนะครับหรือใช้มันหมดไปแหละหรือไม่กินเพิ่มเข้าไปเนี่ยหรือขาดตัวแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตหรือว่า Glycogen ไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมโอเคครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เรียกว่าเล่นเวทหนักๆนะครับผมสำหรับคนที่ชอบเล่นเวทหนักๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยกินแป้งสำหรับคนที่ เล่นเวทแบบว่าจำนวนครั้งเยอะๆนะครับยกหนักยกนานเล่นเป็นชั่วโมงนะครับผมจำนวนครั้งเยอะ20 15 20 12 ครั้งแล้วแต่นะครับผมแล้วก็เล่นนานเล่นเป็นชั่วโมงนะครับผม ผมว่าทุกคนเคยเป็นแหละเกิดอาการล้านะครับผมเกิดอาการแบบว่ากล้ามเนื้อมันไม่ไหวแล้วมันยกเหมือนยกต่อไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมและถ้าคุณยังฝืนเล่นนะครับผมคุณจะเกิด เรียกว่าปฏิกิริยาเหล่านี้นะครับผมคือ1เลยนะครับผมอย่าลืมว่า Glycogen เนี่ยมีอยู่ในกล้ามเนื้อแล้วก็ตับถูกไหมอย่างแรกนะครับผมแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณใช้ Glycogen เนี่ยคือคุณมีการสลาย Glycogen ในกล้ามเนื้อน่ะจนหมดนะครับผมมันเกิดสภาวะที่เรียกว่า glycogenolysis นะครับผมเป็นเรื่องของ glyco ก็คือ Glycogen นะ genolysis ก็คือเรื่องของการสลาย Glycogen นะครับผมก็คือแบบ glycogenolysis จนหมดนะครับผมคือแบบไม่เหลือเลยในกล้ามเนื้อนะก็จะทำให้นะครับมันจะไปสลายที่ตับแหละคือมันจะเรียก Glycogen เนี่ยจากตับอย่าลืมว่า เก็บอยู่ในกล้ามเนื้อและตับนะสองที่นะในกล้ามเนื้อกับตับนะครับพอในกล้ามเนื้อหมดใช่ปะมันจะไปเรียกจากในตับ พอในตับก็เกิดการจากสลายคุณก็ยังฝืนยกไปเรื่อยยกไปเรื่อยจนหมดอีกแล้วคุณยังไม่เติมอีกมันจะไปเรียกใน กลูโคสแทนนะครับผมคือเรียกจากน้ำตาลคือ สลายออกมาเป็นกลูโคสแทนนะครับผม คือ Glycogen น่ะก็เป็นเหมือนแป้งที่เก็บอยู่ในกล้ามเนื้อนึกออกไหมแล้วมันก็เอามาสลายใช้เป็นพลังงานแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเขาก็จะเอากลูโคสเนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยพวกน้ำตาลอะไรต่างๆเนี่ยครับพวกข้าวอะไรเงี้ยเอาออกมาใช้เพราะว่ากลูโคสมันแบบเร็วไงใช้ได้เร็วมันก็เลยเอาออกมานะผมเอาออกมาใช้ต่อจาก Glycogen นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ากลูโคสในตับหมดอีกล่ะนะครับผมถ้าเกิดกลูโคสในตับหมดอีกนะครับ มันจะไปเรียกน้ำตาลในเลือดมานะครับผมที่อยู่ในเลือดอ่ะ จะทำให้น้ำตาลในเลือดคุณอ่ะต่ำ จะเกิดสภาวะ hypoglycemia ก็คือน้ำตาลในเลือดมันต่ำนะครับผมพอน้ำตาลในเลือดมันต่ำปุ๊บ คราวนี้ทำไงอ่ะอย่าลืมว่าหลอดเลือดมันไปเลี้ยงอะไรครับ สมองใช่ไหมมันก็จะ ทำให้สมองคุณเนี่ยทำงานได้ยากขึ้นหมายถึงว่าทำงานได้ช้าลงเป็นการ ระบบประสาทส่วนกลางก็คือ CNS หรือว่า Central Nervous System นะครับผมเป็นระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยในการควบคุมร่างกายของคุณในส่วนต่างๆเนี่ยมันก็จะ แย่ลงนะครับผมมันก็จะควบคุมได้ไม่ดีอ่ะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ย ล้านะครับผมทำให้มันล้าทำให้มัน muscle weakness แล้วก็ muscle fatigue ก็คือ muscle fatigue คืออาการล้าแบบกล้ามเนื้อล้านะครับผมแบบว่าปวดเมื่อยล้าๆอย่างเงี้ยเวลาคุณเล่นเวทเสร็จนะครับแล้วอีก อย่างนึงก็คือ muscle weakness ก็คือเป็นเรื่องของการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับผมแบบเปลี้ยคือแบบมันไม่มีแรงจะยกมันไม่มีแรงจะงอมันไม่มีแรงจะยกเวทต่อแล้วแบบเนี้ยครับผมอันนี้คือแบบว่าเรื่องของ กรณีที่คุณแบบว่าขาด เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตหรือว่า Glycogen ในกล้ามเนื้อนะครับผมถ้าเกิดคุณไม่กินเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับผมพูดถึงเวลา ข้อดีของ Glycogen กันบ้างหรือว่าข้อดีของคนที่แบบว่ากิน Glycogen เยอะกินแป้งเยอะๆนะครับผมข้อดีก็คือ1คือมีแรงเยอะนะครับผมคือแรงจะเยอะมากนะครับผม2จะกล้ามเนื้อจะล้ายากนะครับผมเวลาแบบนักวิ่งอะไรพวกนี้มาราธอนถามว่ามาราธอนต้องกิน Glycogen กินแป้งเยอะไหมกินเหมือนกันนะกินใช้เหมือนกันมันใช้2อย่างคือใช้พวกแป้งกับพวกไขมันนะครับเป็นหลักนะ2อย่างนะสำคัญนะครับสำหรับ เรียกว่าแทบจะทุกกีฬาเรียกว่าทุกกีฬาเลยดีกว่าใช้ Glycogen นะครับนั่งเฉยๆก็ใช้ Glycogen นะครับผมซึ่งคนที่แบบว่าบอกว่าจะ low carb พวกนี้คือค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะในการทำนะครับผมต้องแบบว่าศึกษาดีๆมากๆเลยนะครับไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้นะผมคือเรียกว่ามันยากนะผมที่จะทำแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของ Glycogen ก็คือนะครับผมถ้าเกิดคุณมี Glycogen เพียงพอนะครับไม่ขาดไม่หมดเนี่ย จะทำให้ ป้องกันการสลายกล้ามเนื้อการสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับผมคือการสลายเอาโปรตีนมาใช้เป็นพลังงานก็คือสลายมาเป็นกลูโคสนั่นแหละมันเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนจากโปรตีนอะสลายกล้ามเนื้อมาเป็นกลูโคสเป็นพลังงานอะแทนได้นะถ้าเกิดว่า Glycogen คุณอะไม่พอนะผมอย่าลืมนะเลเวลของการเปลี่ยนน่ะมันจะเปลี่ยนอยู่3เลเวลนะครับผมเลเวลแรกคือมันจะใช้ไขมันก่อนนะครับผมไขมันกับแป้งเป็นหลักนะครับผมพอออกกำลังกายหนักๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มใช้ตัวของ Glycogen เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้จนไขมันมันหมด แล้วมันมาใช้ Glycogen และ Glycogen คุณดันหมดอีกนะครับผมมันจะไปเอาจากกล้ามเนื้อคุณมันจะไปเอาจากแหล่งโปรตีนของคุณนะครับผมสลายออกมาเป็นพลังงานให้คุณใช้ถ้าเกิดคุณยังไม่กินน้อยถ้าเกิดคุณไม่เติม Glycogen เข้าไปนะครับผมถ้าเกิดคุณไม่เติมแป้งเข้าไปอีกนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยอันนี้คือข้อดีของ Glycogen นะครับโอเคขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่ อ้าวแล้วอย่างนี้ฉันจะเติม Glycogen ยังไงล่ะฉันจะเพิ่ม Glycogen ยังไงล่ะฉันจะสร้าง Glycogen ในกล้ามเนื้อของฉันให้เยอะๆยังไงล่ะนะครับผมก็ผมมีวิธีมาให้นะครับผมบอกเลยว่า Glycogen เนี่ยไม่ใช่ว่ากินไปแล้วแล้วมันไปเก็บเลยนะในณตอนนั้นเลยมันไม่ใช่นะครับผมเมื่อย่อยเสร็จแล้วนะครับผมมันจะใช้เวลาในการสร้างหรือว่าไปเก็บในกล้ามเนื้อเนี่ยใช้เวลา24 ชั่วโมงนะครับผมคือ1วันเต็มๆนะครับผมในการที่เราจะสร้าง Glycogen ในกล้ามเนื้อได้นะครับผมเพราะฉะนั้นคุณต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะครับผมสมมุติว่าคุณรู้ตัวว่าพรุ่งนี้คุณจะใช้แรงคุณจะใช้ Glycogen คุณจะออกแรงคุณจะเอ็กซ์ไซส์คุณจะออกกำลังกายใช่ไหมคุณก็ต้องกินแป้งหรือว่ากินข้าวเยอะๆให้เพียงพอนะครับผม ต่อกล้ามเนื้อที่คุณใช้ในวันนี้นะครับผมแล้วก็ต้องรออีก24ชั่วโมงเพื่อให้พรุ่งนี้คุณจะได้มีแรงเล่นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้คุณจะไม่ต้องกินข้าวแล้วก็ไปเล่นได้เลยนะครับผมมันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับผมแต่อย่าลืมว่าระบบประสาทคุณนะครับผมก็ต้องใช้ พวกแป้งในการ คิดในการใช้เหมือนกันนะครับผม การเล่นเวทไม่ใช่แค่ ระบบกล้ามเนื้ออย่างเดียวนะครับผมมันมีระบบประสาทและกล้ามเนื้อด้วยอย่าลืมตรงนี้เด็ดขาดนะครับผม ก็สรุปรวมทั้งหมดเลยเนาะก็นี่คือข้อดีของ Glycogen ทั้งหมดที่ผมนำมาพูดให้ในวันนี้นะครับผม แบบว่าพอขาดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ข้อดีมันมีอะไรบ้างถ้ากินเยอะ จะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้อ๋อถ้ากินเยอะนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ย มันอาจจะเก็บเป็นไขมันได้ง่ายนะครับผมถ้าเกิดคุณแบบว่ากิน Glycogen เยอะกินข้าวเยอะเกินไปกินแป้งเยอะเกินไปนะครับผมหรือถ้าเกิดคุณกินน้อยเกินไปก็อยากจะเป็นอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับผมก็จะเป็น แบบนั้นนะครับตามกระบวนการแบบไม่มีแรงอะไรพวกนี้เนาะสรุปก็คือสำหรับคนที่ low carb นะครับผมคุณศึกษาดีๆนะคุณต้องคุมแป้งแบบว่าแม่นๆหน่อยนะครับผมถ้าเกิดคุณจะ low carb นะ ก็ บอกแล้วว่าคนเราเนี่ยขาดเรียกว่าขาดแป้งเนี่ยขาด Glycogen เนี่ยยากมากๆนะครับผมคือจะตัดให้ขาดออกไปเลยไม่กินแป้งเลยเนี่ยโหบอกเลยว่ายากนะครับผมยากจริงๆนะครับขนาดสูตรลดความอ้วนหรือลดน้ำหนักหรือว่าสูตรอาหารที่เรียกว่า ketogenic diet เนี่ย ก็ยังมีกินแป้งนะครับผมกิน Glycogen นะครับไม่ใช่ว่าเขาจะกินแต่มันกับโปรตีนนะไม่ใช่เนื้อสัตว์แบบไม่ใช่แบบนั้นนะครับมีแต่ในปริมาณที่น้อยมากๆนะครับผม คือน้อยจริงๆนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบาย